อีกไม่ถึงสองสัปดาห์จะมีการเลือกตั้งทั่วไปนะคะ
อา ครับ
ก็เข้มข้นหน่อย
อา
เรื่องหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจก็คือคุณหมอสุภัทร
ครับ อา อา
ซึ่งก่อนหน้านี้
ครับหมอเอซีโอ <chuckles>
<laughs> ใช่ เรื่องมันยาวนานมาย้อนกลับไปเมื่อช่วงโควิดนั่นแหละค่ะ
อา ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
ตอนนั้นหมอสุภัทรก็พาคุณหมอมาตรวจโควิด
ครับ
มาซื้อ เอ ทีเค
อา ๆ
แล้วก็เข้ามาตรวจกันนะคะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ
อืม
โดนย้ายเลย
ครับ
ย้ายไปอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งกรรมการสอบ
อาๆ
ผลสอบออกมาสี่ต่อสามค่ะตอนแรกก็
อื มครับ
สามต่อสาม แต่เสียงสุดท้ายคือเสียงของรัฐมนตรีเป็นสี่
เออ ๆครับ
เท่านั้นแหละคุณสุวิทย์ ณวันนี้ก็ใส่เสื้อสีส้มแล้วใช่ไหมคุณหมอ
อา ๆ อาถูกต้องนะครับ
ลงสมัครเป็นสสสงขลาเขตสอง
เขตสองอืมครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคำถามละค่ะว่านี่คือการตัดขาหรือไม่ แล้วเรื่องคุณหมอสุภัทรเนี่ยหลังจากโดน้ย้ายโดนปลด
โอ ครับ อา
มันเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านะคะ
อื
เพราะฉะนั้นต้องถามเรียงตัวเลย
มครับ
เอาว่าไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะวันนี้ค่ะ
อา
คุณพัฒนาพร้อมพลัดว่ายังไงนะคุณสุวิทย์
เออครับ เออ นะครับ
ค่ะคุณพัฒนาก็บอกว่าเรื่องนี้ก็แน่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องของที่ประชุมอกพของสาธารณสุขเมื่อวันที่
อื ม
ยี่สิบสอง
เออ ครับ
เขาประชุมตามปกติ พอผลออกมาเป็นแบบนี้ก็มีมติปลดออกจากราชการ
อา อ๋อครับ
ทางคุณพัฒนาก็บอกว่าก็เป็นไปตามมติทุกอย่างเป็นเรื่องของวินัยค่ะ จะบอกว่ากลั่นแกล้งก็คงไม่ใช่มตินี้มาก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นกระบวนการทางกฎหมายแต่ถามว่าเอ๊ะทำไมไทม์ไลน์มันต้องมาตรงนี้ด้วย
เออ อื มครับ เออ
เพราะว่าตามกฎแล้วถ้าเกิดว่าถูกปลดหรือว่าถูกไล่ออกจากราชการเนี่ยก็มีสิทธิ์ว่าจะไม่มีคุณสมบัติในการไปสมัครสสนี่นะอ้าวท่านก็บอกว่าก็อุทธรณ์ได้
ๆอืมครับ เออๆอ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าคุณหมอสุภัทรอยากจะอุทธรณ์ก็อุทธรณ์ได้ ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่การกลั่นแกล้งค่ะ คะแนนเสียงสามต่อสี่นั้นก็คือให้ปลดออก
เออ
รัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นคะแนนที่สี่ชี้ขาดใช่ไหม
เออ ครับ
ก็เป็นไปตามที่กรรมการเขาสอบวินัยกันค่ะ เมื่อถามว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ ทางท่านพัฒนาเองก็ย้ำนะคะ ว่าเรื่องนี้กรรมการสอบสวนเขาออกความเห็นมาแบบนี้เขาก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้ว
เออ อืมครับ
ขอยืนยันว่าเป็นไปตามขั้นตอนของเวลาไม่ได้ผลออกมาตอนนี้จะมากลั่นแกล้งเขาไม่ให้ลงสมัครสสสงขลาเขตสองค่ะ
เออ เออ ครับ
ถามต่อไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะเพราะว่าณตอนนี้นะคะ
เออ
คนก็เมาส์กันนะ
อื
ว่าตอนที่
ม ครับ
ท่านคุณหมออยู่นั่นน่ะคุณหมออยู่ในช่วงของ
เออๆ
โควิดใช่ไหมภูมิใจไทยใช่ไหมตอนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนี่แหละค่ะ
อาครับเออใช่ครับ
คุณอนุทินก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวเลย
อา
ไม่รู้เรื่องค่ะมติสี่ต่อสามนะเป็นมติของราชการเขา
อืม อา
ผม
ครับ
ไม่รู้เรื่องตอนนี้มาอยู่ทำเนียบรัฐบาลแล้วไม่ได้อยู่ที่กระทรวงส่วนเรื่องจะทวงถามค่านู่นค่านี่อะไร
อ๋อ อา
ก็ไปคุยกันเองคือคุณอนุทินเนี่ยบอกชัดเจนนะคะว่าไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวค่ะ
อา ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง